ครับ
จังหวัดตากค่ะ
อำเภออะไรฮะ
อำเภออำเภอวังเจ้าค่ะ
อำเภอวังเจ้า
ค่ะ
ครั้งแรกเราเชื่อเลยไหมที่คนมาบอก
ยังไม่เชื่อค่ะ
เพราะ
ยังไม่ได้ทดลองก็ยังไม่เชื่อ
เพราะมันเป็นเพราะมันเป็นผงซักฟอกเนาะ
จ้ะ
อ่าแล้วแล้วนึกยังไงลองมาใช้ในกนาข้าว
ก็เห็นเพี้ยมันลงมากก็เลยลองเอามาใช้ดูค่ะ
ที่แปลงนี้เหรอครับ
จ้ะ
เพี้ยลงเยอะเลย
เลี้ยงลงเยอะมากเลยจ้ะ
ตอนนั้นที่เพี้ยลงข้าวอายุเท่าไหร่กี่ประมาณ
ยุประมาณยังไม่ถึงเดือนเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ถึงเดือน
จ้ะ
เพี้ยลงแล้วเป็นไงฮะแดง
มันก็แดงยอดนี่ไหม้หมดเลยค่ะก็จ้ะ
ตรงนี้นะ ยอดไหม้หมดเลย
ก็ จ้ะ ก็เลยลองเอามาพ่นดูก็เห็นผลก็เลยแนะนำเพื่อนๆเอามาใช้กันค่ะ
อืม ครับ พ่นดูเห็นผลกี่วันเห็นผล
ก็ประมาณเกือบอาทิตย์จะเห็นผลค่ะ
เกือบอาทิตย์
จ้ะ
แล้วเป็นไงฮะ
ก็เขียวขึ้นเหมือนเราใส่ปุ๋ยยูเรียอะไรเลยเงี้ย
เหมือนใส่ปุ๋ย
จ้ะ
แต่ไม่ใช่ใส่ปุ๋ย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยจ้ะ
ฉีดครั้งที่แล้วนี่ไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยพร้อมใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ใส่อ่ะอันนี้สองจ้ะ
คู่นี้อย่างเดียวสองตัวนี้
จ้ะ
มันทำให้เขียวมาเลยเหรอครับ
จ้ะ
แมลงก็ไม่มี
ไม่มีจ้ะ
เหรอเออเราไปบอกใครบ้างครับ
ไปบอกหลายคนค่ะที่เพื่อนๆเกษตรด้วยกันนะคะ
ครับแล้วเขาแล้วเขาเชื่อไหม
เขาเขาเขาก็เชื่อแล้วเขาเข้ามาดูของหนูด้วยค่ะ
อ๋อที่เขาเชื่อเพราะว่าเขามาดูของเรา
ว่าหนูเห็นผล จ้ะเขาเห็นผลแล้วเขาก็ไปใช้จ้ะ
อ่า แล้วเป็นไงเขาใช้แล้วเป็นไงครับ
เขาใช้ก็ดีค่ะตัวเนี้ย
ได้ไปดูเขาไหม
ไปค่ะ
เป็นไงฮะ
ก็เขียวเหมือนกันนี่ค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเขียว
ตอนแรกก็เจอ
เหมือนกัน
แมลงเหมือนกัน
จ้ะเหมือนกันทุกอย่างเลยก็แนะนำให้เขาใช้ตอนนี้ข้าวเขางามแล้วก็เขียวด้วย
อืม เหรอ
จ้ะ
โอ้
ประหยัดมากค่ะ
ประหยัดปุ๋ยเนาะเพราะว่าปกติข้าวอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องลงปุ๋ยแล้วใช่ไหม
จ้ะ จ้ะลงถึงสองครั้งแล้วด้วยซ้ำเพราะว่ากำลังเริ่มออกรวงค่ะต้องลงถึงสองครั้งจ้ะ
สองครั้งด้วยซ้ำ อืมแต่นี้หลังจากฉีดนั้นยังไม่ลงอีกเลย
ยังไม่ได้ลงอะไรเลยจ้ะ
อ๋ออยากฆ่าแมลงก็น้อยกว่า
จ้ะ
อืมอยากฝากกับคนอื่นยังไงฮะที่
ก็อยากจะให้หันมาใช้อันนี้กันค่ะคือลดต้นทุนไปเยอะ
ครับ ครับ
แล้วเราจะได้ไม่ต้องไป ใช้สารเคมีค่ะทำให้ดินเราเสียด้วยค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่แล้วถ้าเขาไม่เชื่อมันเป็นน้ำยาล้างจานกับผงซักฟอกเนี่ยเราจะบอกยังไงถ้าเขาไม่เชื่อเนี่ย
ก็ ถ้าเขาไม่เชื่อก็หาลองลองดูพืชลองดูแปลงข้างเคียงสิคะที่ว่าเขาใช้ดูจ้ะ
มาดูนะของจริงเลยที่เขาใช้
จ้ะ จ้ะที่เขาลองหันมาดู
มาดูพื้นที่จริงได้เลยเนาะ
จ้ะ
หมู่อะไรนะ
ของหมู่ห้าค่ะหมู่ห้าท่าตะเคอค่ะ
หมู่ห้าท่าตะเคาะ
จ้ะ
อำเภอวังเจ้า
จ้ะ
จังหวัดตาก มาดูของจริงได้เลย
ค่ะ